นี่มันยุคผม โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ ปื้ม คืนสู่บัลลังก์แชมป์โลกวัน พิสูจน์ตัวเองลบคำสบประมาท ก่อนรับชมคลิปนี้ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ เดอะเจเนอรัล โจนาธาน แฮกเกอร์ตี้ ราชันวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทคนใหม่ป้ายแดง สุดตื้นตัน ได้ตำแหน่งแชมป์โลกวันคืนมาอีกครั้งดั่งใจ หลังโค่นแชมป์เก่า NongO ฮาม่ามวยไทย ที่ครอบครองบัลลังก์แต่เพียงผู้เดียวมายาวนานถึง สี่ ปี ต่อหน้าแฟนมวยเจ้าถิ่นในศึกวันไฟท์ไนท์เก้า เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ศึกชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่เพิ่งจบไปนั้น เรียกได้ว่าพลิกล็อกช็อกโลก เนื่องจากไม่มีใครคาดคิดว่าเจ้าของฉายาราชันฆ่าไม่ตาย ที่สั่งสมสถิติ สิบ ไฟท์ไร้พ่ายในวัน จะถูกโค่นลงได้ หลังจากสามารถป้องกันตำแหน่งอย่างเหนียวแน่นมาถึง เจ็ด ครั้ง ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา ก่อนศึกชิงแชมป์โลกจะเริ่มขึ้น แน่นอนว่าทุกสำนักต่างให้แฮกเกอร์ตี้เป็นมวยรอง แต่ในไฟท์นี้แฮกเกอร์ตี้โชว์ความสดบทเก๋า ไล่ออกอาวุธใส่น้องโอแบบมั่นใจสุดขีด ก่อนจะส่งแชมป์เก่าลงไปนับได้ถึงสองครั้ง และเดินหน้าย้ำรอยแผลต่อ จนแจกน็อกเอาท์ได้สำเร็จตั้งแต่ยกแรก ก้าวขึ้นแท่นบัลลังก์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทคนใหม่ โดยการได้ถือครองเข็มขัดมวยไทยทั้งสองรุ่นของแฮกเกอร์ตี้นั้น มาจากการสยบตำนานมวยไทยทั้งคู่ และแม้ว่าโอกาสการได้ขึ้นชิงแชมป์โลกกับน้องโอในครั้งนี้ จะมาแบบปัจจุบันทันด่วนเกินกว่าที่คาดคิดไว้ แต่เจ้าตัวก็อ้าแขนรับโอกาสนี้อย่างไม่ลังเล เพราะการได้ครอบครองบัลลังก์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท คือเป้าหมายที่เขาอยากจะไปให้ถึง ผมรู้สึกเหลือเชื่อมากที่ได้เป็นแชมป์โลกสองเข็มขัด แถมยังเป็นการเอาชนะนักมวยที่เป็นตำนานทั้งสองครั้งด้วย ในตอนแรกผมอยากจะเก็บประสบการณ์ในรุ่นแบนตัมเวทก่อน แต่ก็ได้ข้อเสนอให้ขึ้นชกกับน้องโอ สิ่งที่ผมทำคืออ้าแขนรับโอกาสนี้ ความท้าทายของผมมาในรูปแบบของน้องโอ ไม่มีอะไรให้เสียอยู่แล้ว และผมเชื่อว่าผมเก่งที่สุดในโลกผมชอบเลือกทางที่ยากเสมอ และเอาชนะมัน ผมรอที่จะคว้าเข็มขัดเส้นนี้มานานแล้ว และตอนนี้มันก็เป็นของผม ซึ่งมันเยี่ยมมาก NongO คือนักมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาเป็นหน้าเป็นตาของมวยไทย ไม่มีใครแตะต้องเขาได้ เขาคือตัวพ่อ แต่ทุกคนย่อมมีวันของตัวเอง และผมเชื่อมั่นในการฝึกซ้อมและความสามารถของผม ผมทุ่ม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ในการซ้อม ผมมีโค้ชคริสเตียนโนเลตที่เก่งที่สุดในโลก และทีมที่แข็งแกร่ง ผมไม่เคยคิดว่าผมจะทำไม่ได้ ผมเก็บทุกรายละเอียด เพียงเท่านี้ก็จะไม่มีใครชนะผมได้ และผมแสดงให้เห็นบนสังเวียนแล้วว่าผมเก่งที่สุด แล้วเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับแชมป์โลกหน้าใหม่คนนี้ คอมเมนต์บอกเราได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ ครับ